เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Mimic นะครับเอ่อเห็นเพื่อนๆบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมตลกน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันตลกจริงหรือไม่นะครับ แต่ดูทรงแล้วครับ จากรูปนะครับ คือเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาก็รู้นะครับ ว่ามันไม่ใช่เกมตลกนะครับ ถึงผมจะโง่นะครับ แต่ก็ไม่ได้โง่ถึงขั้นที่จะไม่รู้ว่ามันคือเกมผีนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมจะทำเป็นยอมเล่นแบบปิดตาข้างหนึ่งไม่ต้องเข้าใจเรื่องราวนะครับทำเป็นปิดหูปิดตาแล้วก็มันไม่น่ากลัวเลย มันไม่น่ากลัวเลย มันไม่น่ากลัวเลย มันไม่ใช่เกมผีไม่ใช่เกมผีนะครับ เราจะเข้าไปเล่นแบบคนที่ไม่กลัวผีนะครับเขาเล่นกันยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็จับมือกันให้แน่นๆนะครับ อันนี้กูพูดจริงๆนะเนี่ย อย่าปล่อยมือกูนะ กูไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่าอย่าปล่อยมือกูนะ เอาเป็นว่าจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ สงสัยเราจะเล่นเกมนี้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าผมหาปุ่ม play ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าปุ่ม play เกมนี้มันต้องกดตรงไหนนะครับ แม่งเอ้ย
Yes.
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อ เริ่มเล่นเกมนี้ยังไงก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเดินเล่นรอบ map มาประมาณห้านาที ก็ทำให้รู้ว่ามันต้องเข้ามาตรงล็อบบี้นะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ก็ไม่ได้จะกลัวอยู่แล้ว ก็ไม่ได้จะกลัวอยู่แล้วไฟฟ้านี่ก็ผ่ายังไงที่ทำไมทุกคนเขาดูมีแสงไฟกัน มีตะเกียงอะไรกันทำไมผมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยอะทุกคน เฮ้ยทุกคนผมเจอ ผมเจอ ผมเจอเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้รอก่อน เอ็มบัปเป้ บัตบัตปาบัตตอนนี้เราช่างเอ็มบัปเป้ไปก่อน กูจะเล่นเกมนี้ยังไง เริ่มเดียว เอาเป็นว่าเราเข้าร่วมแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่า เออเรา เราก็ต้องแบบมีคนพาเล่นบ้างนะครับ เออยิ่งคนเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งคนเยอะยิ่งดีนะครับ
Yes.
เตือนเกมมีไฟกระพริบและ jump scare ช่วยได้เยอะเลย กูโล่งใจขึ้นเยอะเลย มีประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟังอ่ะกูถอดเลย มี cutscene ซะด้วยนะครับ เหมือนจะเป็น circus นะครับ ละครสัตว์ไอ้สัสโอเค Nightmare Circus นะครับ นี่คือ เออเป็นโรงละครสัตว์จริงๆด้วยนะ
แขกนั่นเหรอ โอ้ให้ตายสิ ข้าไม่ได้เห็นแขกมานานมากแล้ว นี่มันช่างพิเศษเหลือเกิน ข้าไม่ได้เห็นคนเหนือมนุษย์ โอ้ ข้าหมายถึง ไม่เห็นแขกมานานแล้วฮ่า เรามาเล่นเรื่องแปลกๆกันใหม่ไหมเออข้าจะเป็นคนไล่ ส่วนเจ้าก็มีหน้าที่หนี
เราก็แค่ออกเกมเลยได้ไหม เราก็แค่ไม่เล่นหรือแบบนั่นนั่นตัวอะไรอะแม่งเอ้ยตัวตลกตัวโคตรใหญ่เลยทุกคนทุกคนเห็นป่ะแม่งไปแดกเพื่อนเราแล้วอะเอาวิ่งได้ไหมทำอะไรอะไม่มี objective ขึ้นเลยอะเราต้องทำอะไรอะเพื่อนกูไปไหนหมดอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาแม่งมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อให้เราไขลานเหรอว้าวพ่อมึงมาโอ้โห ฮะฮะฮะไอ้เชี่ยมันเห็นกูแม่งตัวตลก ตัวใหญ่ โอเค ดูเหมือนว่าผมจะหลุดมาจากไอ้ตัวตลกตัวใหญ่นั้นได้แล้วนะเพราะฉะนั้นผมมาไขต่อแล้วกัน ปล่อยเพื่อนเขาเล่นไป กูว่าไม่ใช่ละ เพื่อนรอไว้เราจะต้องทำ objective เราถึงจะผ่านเกมนี้ได้ ขอไขก่อน อืม เรียบร้อยแล้วไงฮะไม่บอกวิธีชนะด้วยอะประเด็น มันอาจจะบอกตอน cutscene ก็ได้แต่ผมไม่ตั้งใจฟังนะครับผมแค่ได้ยินว่ามันบอกให้วิ่งมันบอกให้วิ่งไงแล้วเพลงมันขึ้นไงแล้วเพลงมันขึ้นไงทุกคนแล้วเพลงมันขึ้นไงแล้วเพลงมันขึ้นแค่นั้นแหละ ทุกคนช่วยด้วยเพื่อน กูมีของฝาก เพื่อน โอ้ย มันต้องชนะยังไงอะมัน มันให้วิ่งอย่างเดียว เพื่อนแม่งก็หลบอย่างเดียวเลย แม่งไล่กูอีกแล้วเนี่ยมันไล่กูอีกแล้วอะ โอ้ยต้องทำยังไงเราเพื่อนมันโอ้มันมันกระดีกระดากระโดโอ้กูแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้ยโอ้ยเหมือนจะวิ่งไม่ได้ กูเพิ่งหนีเพื่อนอย่าล่อมา กูเหลืออีกสองชีวิตเนี่ยเอ้า แล้วเพื่อนกูเมื่อกี้ล่ะ เอ้า ปล่อยกู แม่งให้ไปซ่อนไหมทุกคนมันให้ไปซ่อน ซ่อนไหนอะนี่หรอ เอาเอาเอากูซ่อนแล้ว เอาเพื่อน อยู่ด้วยกันก็ได้อยู่ด้วยกันก็ได้ อยู่ด้วยกันก็ได้ หาการ์ดเอาเนี่ยมันบอกให้ไปซ่อนไม่ใช่เหรอ อ๋อสงสัยเราจะต้องทำ objective ไปด้วยนะครับจะซ่อนอย่างเดียวไม่ได้ เพื่อนบอกว่าให้ไปหาการ์ดนะครับ การ์ดเหรอ ยูกิหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเดินผ่านไป อย่าบอกนะกูต้องไปหาการ์ดในนั้นหรอเหมือนเราจะต้องไปหาการ์ดนะครับไม่งั้นเราจะผ่านไม่ได้นะครับเราจะ แล้วเราก็จะเป็นที่จะต้องเข้าไปในห้องพวกนี้ด้วย เสียงแม่งโคตรใกล้เลยอะเฮ้ยเชี่ยตกใจเพื่อนเมื่อกี้ กูว่าแล้วอุ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยมึงไปไล่เพื่อนมาไล่กูทำไม แล้วในความรู้สึกคือเหมือนวิ่งก็วิ่งหนีแม่งไม่รอดด้วยนะ อันนี้คือเพื่อนเราตายถาวรแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ แล้วมึงทำไมต้องเห็นกูล่ะเพื่อน กูซ่อน เนียนป่ะเนียนป่ะปิดไฟด้วยปิดไฟ มันซ่อนได้อยู่มันซ่อนได้อยู่ เพราะว่าความเร็วเราวิ่งหนีมันไม่ทันอยู่แล้วครับทุกคนมันต้องหาที่ซ่อนเว้ย อ่าเราเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะจะได้ซ่อนทันนะผมคิดว่านะ เนียนเหรอ คือเมื่อกี้กูกูเห็นเลยนะว่ามันเห็นกูอะ เอาเนียนก็เนียน คือผมเข้าใจภารกิจของอันที่สองแล้วคือเราจะต้องมองไพ่ตามห้องต่างๆแล้วเอามาเปลี่ยนตรงนี้เว้ยทุกคน ให้มันถูกต้องเว้ยแล้วตรงนี้ผม เห็นแล้วผมเลยเปลี่ยนเป็นห้าเว้ยโอเค ตอนนี้ห้ากับสามถูกแล้ว คือถ้าเพื่อนไม่ช่วยกันนี่ยากมากนะ เพื่อนกูแอบตู้ทุกคน แต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้กล้าอยู่แล้วเราสามารถที่จะ สู้แทนเพื่อนเพื่อนได้อยู่แล้วนะ แต่มึงก็กล้าเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อย มันเห็นเพื่อนมันเห็นแต่ว่าหกคือสองหกคือสองหกคือสองกูบอกตัวเองนี่แหละกูบอกตัวเองเพื่อน เมื่อกี้กูไม่ได้แอบตู้แต่กูก็รอดนะทุกคน หกคือสองทำไมเหมือนกูเล่นคนเดียวเลยล่ะเพื่อน โอ้ my god หกสองสาม เหลือไม่ไม่ไม่ ไม่เพื่อนมันมันคือแจ็คมันคือแจ็คไอ้เพื่อนเปลี่ยนทำไมล่ะเฮ้ย เล่นไม่รู้เรื่องไอ้เพื่อน ตอนนี้เราขาดแค่ หนึ่งสองสี่หรือเปล่า เพราะว่าอ่าสามห้าหกเราได้แล้วอะเพื่อนแค่อย่าไปเปลี่ยนแต่เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยออกไปได้ไหมวะ ไปไหนอะ เขียนไปแล้วมันไปแล้ว เราต้องไปตามหาเพิ่มนะครับคือต้องขึ้นไปด้านบนไว้ทุกคน คือแบบ อ้าวแล้วมันผ่านได้ยังไงวะอยู่ดีๆก็กลายเป็นเกมสู้บอสเฉย ก็มา แล้วไงอะ หยิบมีด โอเคอุ้ย พื้นแดงพื้นแดง โอ้โหนี่มันกลายเป็นเกม เอ่อสู้บอสไปโดยปริยายเลยนะครับทุกคนตอนนี้ หลบง่ายอันนี้หลบง่ายอันนี้หลบง่าย หลบก่อนหลบก่อน หลบเพื่อนหลบหลบเกมผีที่จริงจังไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจะล้างแค้นให้นายเองเอ้ย ซึบไม่ได้แดกเชี่ยแมงป่าหมวกอีกแล้วอ่าเพื่อนหลบหลบเพื่อนหลบหลบ โอ้ยเชียดแม่งเลงกูโอ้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 หมวกโอ้ไม่โดนไม่โดนหมวกมึงขี้โกงมากเลยเพื่อนซื้อที่ไหนเนี่ยกูอยากได้ เราทำได้เพื่อนเราทำได้เราทำได้ พวกเรามันระดับพระเจ้าพวกเรามันระดับเทพอยู่แล้ว เชี่ยฟันมึงเรียงกันสวยเหลือเกินอ่าพอฟันสวยอืมทิมทิม ทิมแทง วาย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 หลบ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  แทงมันเพื่อนแทงมันแทงมันแทงมันอืม มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วแค่นี้เดียวมึงเหลือไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยแค่นั้นน่ะโอ้ยยอมพวกกูเถอะ เฮ้ย เพื่อน มึงยอมเหนื่อย ให้กูอีกสักรอบนึง แล้วมันจะจบ กูสัญญาว่ากูจะจบมันแบบไม่ให้มึงทรมานมากที่สุดเพื่อนกูจะค่อยๆทิ่ม กูจะค่อยๆแทงมึง มา จบกันสักทีไอ้เหี้ย เออ เย้ชนะแล้วเว้ย The Clown Game กูตอนแรกผมนึกว่าจะเล่นเกมนี้สลับกับไปเล่นเกมอื่นเว้ยแต่ว่าดูเหมือนว่าแบบแค่เกมนี้ก็กินเวลาผมไปประมาณโอ้โหอัดไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ แม่งไม่ต้องมาโบกมือให้กูเลยเอาเป็นว่า อันนี้เพิ่งด่านแรกนะแปลว่ามันมีแบบ boss fight เยอะกว่านี้อีกเหรอ <coughs> เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ด้วยนะครับก็เกมก็สนุกจริงนะครับแต่ไม่ค่อยฮานะเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย